ผู้ใดนั่งให้เป็นนอน ผู้ใดดีเมื่อนอน ให้จิกงอนไปเบิดซา ให้จิกงอนไปเบิดซา
เดี๋ยว อันซ่อมกันเขาไว้
บ่
มืออื่นไปสีกันนวดน้ำกันนะครับเด้อ
ไปแล้วกันเนาะ
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสี มาทา ให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์ผืนนี้ เบื้องหลังยังมี เรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นผืนธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน มาเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวไดายเสียจนชิน ถึงเวลาเหลียวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยิน เสียงหัวใจกันและกัน
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรลงโบกสะบัด อย่างเดียวดายเสียจนชิน ถึงเวลาเหลียวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยิน เสียงหัวใจกันและกัน
ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน
ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้น สันติสุขจะคืนมา
ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน
เมื่อใดก็เมื่อนั้น สันติสุขจะคืนมา
โอ้โห ชุดสุดท้าย แต่ผมมีอีกแค่ว่าท่านอยากกลับไหม